อ่ะ เจาะ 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 <laughs> สิได้ตัดบ่เค้กข่อย พี่น้อง ลีลาหลาย <laughs> ปีนี้เป็นการตัดเค้กที่มีลีลามากนะคะ <laughs> โอ้ย กูสิได้กินบ่เนาะเค้กกูมื้อนี้
อยากเรียนอยากลุ้นอยากลองอยากยอมผู้สะสม
เอ๊ะ เอ๊ะ เข้าไป เข้าไป
ที่ต้องการ
เจาะ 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 เจาะ
โอ้โห
มึงเจาะจนปวดขาเลยนะมึง
แรงสั่นสะเทือนของโลก
แรงสั่นสะเทือนของโลกนะคะ เสื้อแดงนะคะ
เฮ้ย เธอเจาะโดนไก่
เอ้ย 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 เอ้ย
อยาก